ตอนนี้ไปคุณบรรดาญาชนหลายตั้งใจฟังคำแนะนำคำแนะนำวันนี้ก็อขอทบทวนเรื่องความเป็นมาของปุเพนิวาสารุตยานการตีตังทียานคำว่าปุเพนิวาสารุตยานคือการลึกชาติได้อาตีตังทิยานรู้เหตุการณ์ในอดีตความจริงญาณทั้งสองญาณน,นี่มีสภาพเหมือนกัน แต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุพเพนิวาสานุสิยานรู้เรื่องราวเฉพาะของเราเองถ้าเราต้องการว่าเราเกิดมาแล้วกี่ชาติเป็นอะไรบ้างรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงและก็เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายมีตระกูลเป็นแบบไหนมีฐานะแบบไหน การมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแป,ปรปนท่มามกลางมีการสลายตัวในสุดมีสภาพเป็นยังไงลักษณะความเป็นอยู่เราเป็นนักบุญนักบาปทุกคนจะต้องคล่องตามนี้ไม่ใช่ว่าจะเพาะทำได้ล้วต่อไปถ้าเป็นอตีตังสียานรู้เรื่องราวของคนอื่นหรือเรื่องเครื่นนองคนเพราสัตว์สถานที่ ว่าที่แล้วแล้วมาเป็นยังไงการรู้แบบนี้เป็นเป็นเหตุเป็นรู้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งในปัจจุบันก็คือว่าไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพุทธาจ้าตัดจากคำว่ามิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิคำว่ามิจฉาทิฏฐิแปลความเห็นผิดรู้สึกผิดสัมมาทิฏฐิความรู้ถูกความเห็นถูก นี่เป็นส่วนเบาถ้ส่วนหนักจริงๆก็เป็นการตัดกิเลสหยาบที่มีความสําคัญมากคือการถือตัวถือตนถ้าเราสามารถระลึกชาติได้สัตว์ทั้งแบบทุกประเภทเราเคยเกิดมาแล้วในเมื่อเราเห็นสัตว์ประเภทนั้นเข้าเราก็ไม่รังเกียจในสัตว์ฐานะคงคนทุกฐานะเราเคยเกิดมาแล้ว เห็นคนประเภทนั้นเข้าวเราก็ไม่รู้สึกหนักใจเป็นเหตุให้การตัดมานะทิฏฐิการถือตัวถือตนได้อย่างหนึ่งไอ้มานะทิฏฐินี่มีความสำคัญมากถ้ากำลังใจของท่านผู้ใดย,ยังมีมานะทิฏฐิถือตัวถือตนอยู่ก็ถือว่าจิตยังทรงกิเลสหยาบอยู่มากเอาความสุขกายสุขใจได้ยาก ในเมื่อเราสามารถตัดมานาทิฏฐิได้กำลังใจก็เบาและนอกจากนั้นเป็นเหตุสนับสนุนสก,กายทิฏฐิการเข้าไปตัดร่างกายการที่มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราตอนนี้ถ้าเราใช้ปพุพเพนิวาสานุตยานจะเห็นชัด ว่าร่างกายแต่ละชาติที่เราเกิดมาประกอบไปด้วยธาตุสี่คือธาตุน้าธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอาการสารสองจริงๆทุกชาติเราถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราแล้วเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราแต่ว่าในที่สุดทุกชาติเราก็ต้องทิ้งร่างกายประเภทนี้หมดเราก็ถอยหลังไปชาติที่หนึ่งเราเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นคนคนรูปร่างแบบนั้นเวลาเราตายแล้วรูปร่างมาเกิดด้วยเปล่าก็ต้องถือว่าเปล่าทิ้งขันห้าที่ประกอบเนาสี่จมอยู่ที่นั่นถ้าถอยหลังไปทุกชาติก็จะมีสภาพแบบนั้นนี่อันนี้เป็นการตัดสกายติทีถือว่ายึดถือร่างกายเกินไปต่อมาก็เป็นการตัดราคะตัดกามฉันทะ คือความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศการตัดาก,การมาฉันท้มีว่าเราจะมองดูว่าร่างกายของเราก็ดีนี่เฉพาะปุบเพนิวาสารุยานถ้าเปอตีตังสยยานจะดูร่างกายของบุคคลอื่นด้วยถ้าร่างกายของเราก็ดีร่างกายพวกคนอื่นก็ดีที่ประกอบได้วยการสารสอง เห็นว่าในตอนเด็กก็เป็นคนน่ารักเหมือนกันทุกคนสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีรูปร่างน่ารักเหมือนกันทุกคนเริ่มทังวัยกลางคนรูปร่างก็เริ่มเหี่ยวความน่ารักค่อยๆสลายตัวไปต่อไปที่ความเป็นคนแก่ความน่ารักหมดไป จะเหลืออย่างเดียวขึ้นหน้าสงสารที่ทำอะไรไม่คุสวคนแก่ทำอะไรไม่ไหวเราก็อยากจะช่วยแล้วก็สงสารตัวเดียวต่อมาก็ดูร่างกายของเราด้วยร่างกายของคนอื่นด้วยขณนะที่ยังทรงชีวิตอยู่เราเห็นความสุขปลกน้อยแต่ถ้าว่าไปสังเกตโดยดีเวลาที่ร่างกายนั้นตาย เราถอยหลังไปทุกชาติจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันหมดว่าคนทุกคนและชาติทุกชาติที่เราเกิดร่างกายของเราเริ่ม,เร,มเริ่มแรกมาตายใหม่ๆม่นจะขึ้นสีเขียวต่อมาการพองย่อมปลายกดและต่อมาก็จะมีน้ำเหลืองไหลเฟ้อแล้วก็ต้องพิจารณาดูร่างกายของเราเองในสมัยชาตินันนั้น ว่าสิ่งสกปรกทั้งหลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มันไหลออาจ้างอากจากร่างกายมันมาใหม่หรือมันมีอยู่แล้วใช้ปัญญานิดเดียวก็จะทราบว่าของทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาใหม่มันเป็นสิ่งที่ขังอยู่ในร่างกายตามปกติแต่ถ้าว่าเวลานี้ธาตุลมสลายตัวไปธาตุไฟในร่างกายดับ เหลือธาตุน้ำกับธาตุดินดินไม่มีไฟหล่อเลี้ยงไม่สามารถทรงตัวได้น้ำก็ละลายดินธาตุดินคือมีเนื้อมีหนังมีกระดูกเป็นต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อกับหนังนทนธาตุน้ำไม่ไหวน้ำก็ละลายไหลกมาเป็นน้ำเหลืองความจริงน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองนี่มันมีอยู่ร่างกายแล้วถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นปกติไว้เรื่อยๆทุกๆวัน แล้วก็ใช่ตีต่างสัานว่าคนในอดีตมีใครบ้างสัตว์ในอดีตมีใครบ้างที่ร่างกายไม่สกปรกเราจะมองไม่เห็นเลยเมื่อเคยรู้สึกความสกปรกจากร่างกายเกิดขึ้นอย่างนี้นิพีทาย,ายานค่อยๆเกิดทีละน้อยอยคำว่านิพีทาย,ายานมันหมายที่ความเบื่อหน่าย คือความเบื่อหน่ายในร่างกายอาการความรังเกียจในร่างกายจะเกิดขึ้นเทียนน้อยแต่น้อย,อยค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นไปเดียวหนึ่งก็ดับไปลืมต่อไปบางวันเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนิดหนึ่งก็หายสลายตัวไปมยังไม่มีการทรงตัวถ้าว่าถ้าปฏิบัติจนชินใช้กำลังยาณน,นสองอย่างคือป,ปรเปนิวาสารติยาน กับตีต่างสียานใช้ทุกวันพิจารณาตามนั้นทุกวันบอกขอมองเห็นความเป็นจริงทุกวันอย่างนี้จิตจ,จะค่อยๆเ,เบื่อเ,อเือน้อยแต่น้อยแต่ะน้อยจนกระทั่งมีความเบื่อทรงตัวเห็นว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีเต็มด้วยความสุขภพโสโครกที่เราเห็นว่าดีว่าสวยสดก็งามก็แค่ผิวหนังผิวหนังก็พร้าบาง แต่ผิวหนังจริงๆมันก็สปกปรกถ้าไม่อาบน้ําชำระร่างกายเหงื่อไหลออกมาฝนละอองติดแล้วก็สปกปรกแต่เราก็มองเห็นความสกปรกได้น้อยต่อมาเมื่อดูให้ลึกเข้าไปใช้กําลังของทิพยกุยานเห็นว่าได้ใต้หนังเข้าไปก็มีเนื้อใต้เนื้อเข้าไปหน่อยเดียวสมบัติเฉพาะที่ร่างกายที่ตัวมันก็จะมีกระดูกซี่โครงกันอยู่ ภายในของกระดดกซี่โครงนั้นกระดดกซี่โครงก็เป็นเป็นเรื่องร่างเขาเป็นเรื่องร่างเองโรงงานโรงงานข้างในคือมีแต่ตับไตไส้ปอดทํางานทุกวินาทีตั้งแต่เกิดมาจนั้งวันตายทั้งหมดนี้เต็มด้วยความสกปรกโสโครกไม่มีอะไรสะอาดอย่างนี้ค่อยๆค,ค,คิดตามนี้นะในการคิดว่าร่างกายของเราสกปรกและเป็นสิ่งที่น่าเบือ่อ ถ้าบังเอิญคิดได้บ้างคิดได้สักสองสานาทีเห็นด้วยแต่ต่อไปจากนั้นก็ลืมสภาพไปข้นนองมีความนิยมชมชอบในร่างกายตามเดิมต่อไปวันหนึ่งสองวันอาการอาการเบื่อก็เกิดขึ้นใหม่พิจารณาใหม่เบื่อใหม่เมื่อบ้านได้สองสานาทีก็สลายตัวความนิยมชมชอบเข้ามาแทนอย่างเดิม ถ้าถามว่าถ้ากำลังใจเป็นแค่อย่างนี้จะมีผลไหมก็ต้องขอตอบว่าถึงแม้ว่ากำลังใจเป็นแค่อย่างนั้นมีความเบื่อเล็กน้อยถ้าจิตก็สลายตัวไปก็มีผลมหาศาลตัวอย่างเอาเปมีตัวอย่างมากอาย่เพาะพระยศพระยศก็แล้วกันเห็นง่ายๆ ท่านพระยศนี่ก่อนจะเกิดมาชาตินี้ท่านเป็นเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่จ่ว่าเป็นคนมีจิตเมตตากรุณาคือเมตตา,าความรักกรุณาความสงสารแต่คนียากจนการรักการสงสารคนยากจนนะท่านไม่มีเงินไม่มีเงินจะแจกไม่มีทรัพย์สินจะแจกเพราะไม่ได้ร่ำรวยเป็นแต่เพียงว่าคณะของท่านรวมแล้วห้าสิบห้าคน เป็นสปัปเรอสาธารณะ <c oughs> นั่นก็หมายความว่าถ้าใครตายปรากฏว่าตายขึ้นมาแล้วไม่มีสัปรเรอรับคือคนจนไม่มีคา่าไม่มีเงินจ้างคณะของท่านห้าสิห้าคนก็ยอมทําหน้าที่สปัปเรอไม่ต้องมีสินจ้างรางวัลช่วยช่วยเอาบุญเฉยๆการช่วยของท่านแบบนี้ทําตลอดมา แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนตายแล้วก็เผาคนตายแล้วก็เผาก็ไม่มีจิตคิดไปอย่างอื่นแต่ก็เป็นการบังเอิญวันหนึ่งขณะที่รับทานอาหารเย็นอยู่ก็มีคนก็มาบอกว่าเวลานี้มีศพหญิงท้องแก่หญิงกำลังตั้งครรภ์แก่ลอยมาพระที่นาท่าคณะของท่านทั้งหมดก็จัดการละจากชามข้าว ไปนําศพตั้งขึ้นเชิญตะกอนแล้วใช้ฟืนที่เห็นว่าฟืนขนาดนี้ก็พอที่จะเผาศพนี้ไหมจัดการสมไฟเสร็จก็ต่างคนต่างกลับบ้านกินข้าวตามเดิมต่อมาระยะนานพอสมควรมีคนก็เดินผ่านกองฟอนมากองฟอนคือที่เขาเผาศพ เขาก็เห็นว่าไฟน่ะหมดแล้วเป็นฐานฐานก็ดับแต่ว่าศพมีสภาพใหม่ๆเขาก็มาแจ้งนระยศทราบนายยศพร้อมด้วยคณะของเราโดยย่อพร้อมด้วยคณะต่างคนต่างก็ไปดูเห็นว่าศพไม่ใหม่จริงๆก็นึกว่าเป็นของอัศจรรย์จึงมีความรู้สึกว่าศพลอยน้ํามาอิ่มไปด้วยน้ํา ถ้าเราเผาธรรมดาศพก็ไม่ใหม่เพราะน้ำชุ่มมากจึงใช้ไม้แหลมเอาไม้ฟันออกมาเป็นปากไม้แหลมปักเป็ดแทงศพนั้นพอแทงเข้าไอ้น้ำเหลืองน้ำหนองน้ำที่ขังในร่างกายมันก็ไหลออกมาไม่เห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันไหลออกมาทุกคนเห็นว่าสภาพร่างกายก็คนมีสภาพสกรปรกอย่างนี้ช่หรือ ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกันว่าร่างกายของคนนี่มันสกปรกจริงๆน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มองหายมองเห็นนี่ความจริงมันไม่ได้มาใหม่เป็นของเก่าในร่างกายก็รู้สึกมีความรังเกยียจในร่างกายในเมื่อน,น้ำไหลเอาบทตามสมควรแล้วก็นำฟืนที่คิดว่าเผาเท่านี้จะไหม้หมดมาเผาใหม่ศพนั้นก็เผาโผศพนั้นก็ไหม้สมความปรารถนา แต่ความจริงคํำนิพิทาย,ยานคือความเดือดหนายของคณะพยศก็มีแค่นั้นนะไม่มีอะไรมากคือหมายความเห็นศพนั้นมีน้ำเหลืองน้ำหนองก็นึกรังเกียจร่างกายไว้ร่างกาย,าากายสุกปรกอาจจะติดตาติดใจมาสักวันสองวันก็เป็นได้ไม่มากนักต่อมารมนั้นก็สลายตัวแต่ใส่ความดีที่คนณะ55คนนี้ มีเมตตาความรักกุณาความสงสารในคนยากจนอุตส่าห์เป็นสปนสสาธารณะไม่เอาเงินไม่เอาทองด้วยความดีที่เป็นบุญทุกคนตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างตามกำลังของบุญต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้ากลับลงมาอบาุบัติขใะนโลก หมายความพระพุทธเจ้าลงมาเกิดคณะพระยศทั้งหมดก็ลงมาเกิดไมนกันด้วยสายมีความเมตตาปราณีของท่านคณะของท่านทั้งหมดเป็นเศรษฐีหมดโดยเพราะอย่างยิ่งท่านพระยศเป็นหัวหน้าคณะเป็นมหาเศรษฐีคือเป็นลูกของมหาเศรษฐีเมื่อเป็นลูกของมหาเศรษฐีแล้วพ่อก็สร้างบ้านเจ็ชั้นให้อยู่ บำรุงบำเรอด้วยสตรีมีเยอะแยะมีปัญญามากก็เ,เห็นว่าคนไหนดีกว่านํำคนนั้นมาคนไหนดีกว่านํำคนนั้นมามากมายแต่แต่ว,ว่าบุญบาร,รมีเก่าบรรดาท่านพุทธบริษัติที่มีความเบื่อหน่ายในร่างกายแค่ชั่วคู่เดียวมาสนองท่านวันหนึ่งในว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงโปรดปัญญวเคีาหรือสีทั้งห้าแล้ว ตั้งใจใจจะปไปกรุงราชคฤห์คือไปโปรดพระเจ้าปิวิสารตามสัญญาก็นาที่ออกคำา้องฟูมหาวิเนศกรมเดินมาเวลานั้นยังไม่ถึงที่มหาวิเนศกรมพระเจ้าพิมพิสารออกมาต้อนรับเพราะเป็นเพื่อนกันกรพระเจ้าพิมิสารนิมนต์พระเจ้าศึกแล้วก็อยู่ครองราชด้วยกันจะแบ่งได้สมบ,บัติให้ครึ่งหนึ่งเพราะพระเจ้าบอกเราไม่เชรียต้องการสมบ,บัติไม่มีใครขับเรามา เราเห็นว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์เราต้องการมหาวิเนศกรมคือการเป็นพระพุทธเจ้าตัดกิเลสที่เป็นสมุทเฉติบารพระเจ้าพิมสารเนี่ยรัตนาบอกว่าถ้าบรรลุอเษสสัมมาทัพธิยานเมื่อไรขอให้มาตรเทพโปรดผมก่อนพรมดัชปชินาวร์ก็ทรงรับคาจากนั้นเมื่อพระเจ้าบรารลุอเบกสัมมาทัโพธิยานแล้วพิจารณาด้วยกําลังหองยาน ว่าธรรมะที่เรามรรู้นี่ละเอียดมากยากกิบคุคคลผู้รู้ตามมีใครบ้างที่จารู้ตามได้บ้างเห็นว่าอาจาร,รย์ทั้งสองคือทก,กดาบทร,ราระดาบทั้งสองคนที่เป็นอาจารย์ใหญ่ได้สมาบัตแ8ถ้าฟังเทพเพียงจบเดียวทั้งสองชั้นจะได้บรรลุอรหันต์ทันทีแต่ว่าองค์สมเด็จปิจิน,ส,นสีก็ทราบด้วยกำลังพยานเวลานี้อาจารย์ทั้งสองตายเสียแล้ว ท่านตายไปเกิดแปรูปแบบผมไม่เหมาะไม,ไม่เรียกว่าไม่มีโอกาสที่เทศโปรดได้ก็พิจารณาต่อไปเห็นว่าปัญญวคีหรือสีทั้งห้ามีที้โกลระยะเป็นประธานปฏิบัติเรามาด้วยดีแล้วตั้งใจด้วยดีออกบวชตามเราจากนั้นเราควรไปสอนสงงคราท่านท่านจะไปเทศโปรดปัญญวคีหรือศีทั้งห้าเป็นอรหันต์ทั้งหมด หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุขก็ตั้งใจเดินมาเพื่อจะมากรุงเจคืก็ผ่านพัตตวัคีคนที่มีความเจริญแล้ว30คนพระพุทธเจ้าก็เทศโปรเทเป็นพระโสดาบันเมื่อทุกคนเป็นพระอริยเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็ส่งไปประกาศศาสนาต่อมาก็ตั้งใจจะเพ่งไปกรุงรงาชคืก็ยังไม่ทันจะถึงก็มาพักอยู่ในป่าใกล้ๆก,กับบ้านของท่านประยศ แต่ความจริงอาจจะปรากฏในไข่พยานขอเองและก็ได้ในคืนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรมาพักอยู่ไม่ไกลนักจากบ้านขึ้ในป่าคืนนั้นก็เป็นของอัศจรรย์ตอนหัวค่ำบรรดาสตรีทั้งหลายก็มาเลงเพลงกันต่างๆร้องรำขับร้องเป็นเครื่องปลอมเป็นเครื่องปลอบมันก็ทำให้เลิดเพลินก็พอดีพระยศทงเป็นพ่อบ้านใหญ่หลับไปก่อน หลับก่อนดีเขาจะเลิกแล้วบรรดานักร้องนักรำทั้งหลายแล้วนั่งยีตอนเลิกแล้วมันได้เก็บของต่างคนต่างหลับที่ฟ้อนลำขับร้องพอตอนดึกขึ้นมาพยศตื่นขึ้นว่าก่อนคนอื่นทั้งหมดอาศัยกําลังบุญที่เป็นสปรเรอเห็นหญิงคนนั้นมีร่างกายสกปรกที่น้ไม้แทงน้ําเหลืองไหลออกมาบุญต้องนั้นเข้าสนองทันที ก็ลืมตามาแล้วปรกวากยเห็นสตรีทั้งหมดที่เห็นว่าสวยสดงดงามเหล่านั้นกลายเป็นศพไปหมดเห็นทุกคนตายกลายเป็นศพไปหมดก็นึกในใจว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องยิงลุกกระหนุ่งเสื้อหนุ่งผ้าตามบวติแล้วสวมหมวกใส่รองเท้าเดินออกไปจากบ้านปากก็เปล่งวาจาว่ารำคาญจริงหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอร้องเรื่อยไปตามนั้น ขั้นข้าไปใกล้สถานที่องค์สมเด็จพระบรมครูจึงทรงตัดวายศนิยาสสะภาษาวลีด้วยัายศสระภาษาไทยด้ยศว่ายศจึงเข้ามาที่นี่จงฟังเทศท่านไปายศฟังว่าที่นี่ไม่ขัดข้องไม่บุญวายก็ถอดรองเท้าถอดหมวกเข้าไปนั่งกระโยงฟังเทศพระพุทธเจ้าก็ทรงเท่นนกปุพกถามีสวรรค์เป็นต้น พราะไม่ช้าพระเทศจบท่านก็ได้เป็นพระโสดาบันเพิงทึ่เวลาตอนใกล้จะสว่างเพราะสว่างใหม่ๆทุกคนตื่นขึ้นมาไม่เห็นพระยศพ่อกับแม่ก็ต่างเสียใจก็ส่งคนไปตามทุกทิกก็บ,บ็นการบังเอิญจริงๆที่พอดไปตามทางเขาพระยศทันที่พระยศที่ไปเวลานี้พระยศอยู่กับพระเจ้าแล้ว เมื่อพ่อเข้าไปที่นั่นเขาก็าไปถามพระเจ้าพระเจ้าสวรรค์ให้พ่อกับลูกไม่ห็งกันท่างเขาถามว่าโพบริสะดวก่อนบุตรผู้เจริญเห็นลูกชายมาที่นี่หมายชื่อยศพระพุทธเจ้ากล่วว่าจะถามนนลูกชายทําไมตั้งใจฟังเทศดีกว่าเขาก็ฟังเทศพระพุทธเจ้าก็เทศกันเดียวกันจบเป็นปโสาบดานอีกพยศตั้งข้างหลังฟังเป็นท้อในสองเป็นพระหรหัน แต่ต่อมาเพื่อนอุศาอีก5 3าคนก็มาฟังเทศกันเดียวกันเป็นพระหันเช่นเดียวกันนี่เป็นอันว่านิพิทายาจะไม่จะเกิดวันนิดวันหน่อยอาจจะไม่ใช่วันวันต่อวันวันนี้เกิดนิดหน่อยอีกสี่ห้าวันเกิดอีนิดหนึ่งอีกเดือนสองเดือนเกิดอีกหน่อยเพียงเท่านี้ก็เป็นบาร,รมีไปจําใจถ้าเรายังไม่หวังนิพพานชาตินี้ชาติต่อต่อไปเบื้องนา ตายจากความเป็นคนก็ไม่พ้นเทวดาหรือปรมนางฟ้าเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศษสม,ปปษสมปปาธิโพธิญาณเมื่อไรในโลกนี้เราก็มาเกิดฟังแท้เกี่ยวกับน,นุกป,ปิภพเวงคาถาการเพียงกันเดียวย่อๆกันบ,บรรลุมรรคผลยางประโยชน์กันขณนะของท่านนี่ก็รวมความมนิปีทาย,ยานไม่ได้เกิดใช้เวลาไม่มากก็มีผลอะไรยาญนญ,ญ,ญาติโยมทุกคนตอนนี้ไปขอทุกท่านหันหน้าไปทางพระพุทธรูป ตั้งใจสมัสการบรรัตนตไตรสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน